สงกรานต์ปีนี้ขอให้ตัวเองใจเย็นกว่าเดิม เมตตาผู้อื่นให้ง่ายกว่าเดิม ขอให้ชีวิตคล่องคล่องเหมือนล่องน้ำไหลแบบนี้ ให้ทานแบบคล่องคล่องรักษาศีลด้วยความตั้งใจแบบคล่องคล่องเมตตาผู้อื่นแบบคล่องคล่องไม่มีติดข้องหมองใจอะไรกับใคร ขอให้สงกรานต์ปีนี้เป็นที่มาแห่งความชุ่มเย็น ขอให้เย็นจิตเย็นใจเย็นกาย เย็นชีวิตทุกช่วงเวลาของชีวิตนับจากนี้ จะพยายามให้ทุกอย่างคล่องคล่องละตัวละตนละทิฏฐิมานะ ละความเห็นแก่ตัวได้แบบคล่องคล่องให้ชีวิตนับจากนี้มีความสุขมีความเจริญ ด้วยมือของตนเองไม่หวังให้มือของใคร จะมาช่วยอะไร แต่ขอตั้งใจ มีศีลมีธรรม ตั้งใจ พึ่งตน พึ่งธรรมะของพระพุทธเจ้า ขอให้ชีวิตนับจากนี้ วันนี้ปีนี้สงกรานต์นี้ จงเป็นที่มาแห่งความชุ่มเย็น ใจต้องเย็นกว่าเดิม ละมานะละทิฏฐิละตัวละตน ละความเห็นแก่ตัวให้ได้มากที่สุด รักผู้อื่นให้ได้มากที่สุด เมตตาโลกให้ได้มากที่สุด อายุวัณโณสุขังพลัง เจริญเจริญนะตัวเอง